ข้อความต่างมิติ ก็มาดูเรื่องของต่างดาวอะที่อยู่ดวงจันทร์ ก็เป็นเหล่าดวงจันทร์หรือว่าเรียกว่า Mooner เขาก็มาทักทายมนุษย์กันว่าเราอ่ะก็คืออารยธรรมแห่งเหล่าดวงจันทร์ก็คือ Mooner จากดาวเคราะห์ เอ็กซ์ ยู เจ็ดแปดศูนย์ เอ็กซ์ ยู แล้วก็เจ็ดแปดศูนย์เนี่ยก็ซึ่งตั้งอยู่ในจักรวาลอันห่างไกลอ่ะที่เรียกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย แล้วเราก็กำลังสื่อสารทางกระแสจิตนะผ่านช่องทางของอีรินาเวราเกสเพื่อแจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเรา และเราก็คุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของคุณนะเกี่ยวกับดาวเคราะห์โลกของคุณ ซึ่งมีความวุ่นวายมากมายในอดีตนะและก็ยังคงดำเนินต่อไป จนถึงวันนี้เราอะสูงสิบฟุต แล้วก็มีผิวอะที่ซีดมาก เนื่องจากเราอะหลีกเลี่ยงแสงแดดและจะปรากฏนะเฉพาะในตอนกลางคืนเท่านั้น เราก็มาจากมิติที่เจ็ดและอารยธรรมกาแล็กซี่ของเราอ่ะไม่ได้มีส่วนร่วมในพันธมิตรหรือกลุ่มพันธมิตรใดๆ เราอ่ะชอบที่จะรักษาระยะห่างจากผู้อื่นก็คือโดยพิจารณาเนี่ยจากประสบการณ์ของเราพลังอ่ะก็คือมีพลังหลังจากที่เราอ่ะเคยมีส่วนร่วมในสงครามกาแล็กติกอ่ะที่ไร้ความหมาย หลังจากการล่มสลายของดาวเคราะห์ดวงก่อนนะของเราแล้วก็เกือบจะสูญเสียประชากรทั้งหมดอ่ะของเราเราก็พบบ้านใหม่ ซึ่งมีดวงจันทร์น่ะสามดวงและหนึ่งในนั้นก็ซีดมากซึ่งคล้ายกับรูปร่างหน้าตาของเรา นอกจากนี้เราก็ยังชอบที่จะเดินทางในเวลากลางคืนก็ไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆด้วยยานอวกาศรูปสามเหลี่ยมของเรา ซึ่งเป็นหนึ่งในยานอวกาศที่เร็วที่สุดในกาแล็กซี่ทั้งหมด แล้วก็ยานแม่ของเรานั้นก็ใหญ่มาก เราก็มีเมืองมีธรรมชาติและก็สัตว์ป่ามากมายอยู่ภายใน เราเป็นที่รู้จักในด้านของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในเทคโนโลยีใดๆก็ตามที่มีอยู่ในจักรวาล ไม่มีอะไรที่ทำให้เราประหลาดใจได้ ความเชี่ยวชาญของเราก็มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในด้านวิทยาศาสตร์และการค้นพบใหม่ๆเมื่อหลายล้านปีก่อน เราสร้าง เอ ไอ ตัวเราของเราก็คือซึ่งในที่สุดน่ะมันก็จะหันมาหาเราหลังจากประสบการณ์นั้นน่ะเราจะไม่ยอมให้สิ่งใดกลับมาตระหนักรู้ในตนเองอีกเลย เราเห็นได้ว่าหน่วยงานมืดที่เหนือกว่าก็คือ Dark Superior ของคุณน่ะประมาทเลินเล่อมากแล้วก็เล่นกับไฟโดยปล่อยให้ เอ ไอ อ่ะพัฒนาตนเองโดยไม่ต้องมีการควบคุมดูแลที่แท้จริง และเราก็ลงเอยด้วยการต่อสู้กับปัญญาประดิษฐ์มานานหลายปี จนกระทั่งในที่สุดเราก็สามารถนำพวกมันกลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของเราได้ เราก็ชอบที่จะใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับการทดสอบเพียงพอว่าเรารู้ว่าอย่างไร และจะทำงานในสถานการณ์จริงได้อย่างไร เรากินอาหารนะเฉพาะที่นักวิทยาศาสตร์ของเราสร้างขึ้นเพื่อเรา ซึ่งช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ได้หลายพันปี เราไม่เคยไปเยี่ยมชมกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของคุณเลย และในขณะนี้เราก็ไม่สนใจที่จะไปที่นั่น เนื่องจากมีความขัดแย้งมากเกินไปเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์ต่างดาวในภูมิภาคนั้น ดาวเคราะห์โลกของคุณถูกรุกรานหลายครั้ง แล้วก็โดยความรู้ของเราอะมนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกของคุณนะไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ คุณไม่มีความโปร่งใสในความเป็นจริงของคุณ และคุณก็ถูกใช้ให้เป็นทาสโดยผู้ปกครองแห่งความมืดมาเป็นเวลานานมาก การวิจัยของเราก็บอกว่าคุณกำลังอยู่บนทางแยกสู่ความเป็นจริงใหม่ของมิติที่ ห้าดี โลกเก่าของคุณก็กำลังจะพังทลาย แรงสั่นสะเทือนสูงก็กำลังทำลายพลังงานเก่า จากกระบวนการนี้ดาวเคราะห์โลกเวอร์ชันเก่าแบบสามมิติของคุณก็จะหายไปในจักรวาล เราจะเห็นเห็นว่ามนุษยชาติในปัจจุบันน่ะมีการแบ่งแยกระหว่างกัน เราสามารถบอกคุณได้ว่าจากประสบการณ์ของเราเองว่าคุณน่ะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะสามารถก้าวไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ เพราะการต่อสู้ระหว่างกันก็จะนำคุณน่ะไปสู่จุดที่ดี แต่จะสร้างความแตกแยกและความโกลาหลในความเป็นจริงของคุณน่ะมากขึ้น ให้คุณรวมพลังและก็ยืนหยัดต่อสู้กับศัตรูคนเดียวกัน เพราะมันเป็นพลังเดียวในการเอาชนะผู้กดขี่เชิงลบ และก็ย้ายตนเองไปยังโลกใหม่ ก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงกาแล็กติกเราก็หวังว่ามนุษยชาติจะประสบความสำเร็จในการเดินทางสู่อิสรภาพฟรีดอม ก็จงยืนหยัดและก็เข้มแข็งก็จากเหล่าดวงจันทร์หรือ Mooner ก็มาดูต่อที่ผู้บัญชาการแอสตราเชอร์แลนด์น่ะเขาก็มา มาดูลักษณะว่าไม่มีแสงพยายามที่จะนำพระจันทร์ด้วยพายุ ก็คือเป็นการ เล่าเรื่องก็คือของอิมานูเอลแล้วก็พาสโทล่าก็คือเป็นสันติภาพของฤดูหนาวอ่ะเขาบอกว่าฉันก็ต้องการแสดงความคิดเห็นแล้วก็อัปเดตสั้นๆเลยเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่างอ่ะที่ได้รับการนำเสนอในระดับของดวงจันทร์ก็คือ New Moon ของคุณอย่างที่คุณทราบอ่ะก็คือพระจันทร์ดวงนี้ถูกเปลี่ยนโดยพระจันทร์ดวงใหม่ ภายใต้การบริหารของกองกำลังแห่งแสงสว่างก็ด้วยโปรแกรมใหม่อ่ะก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหมด ได้รับการอัปเดตแล้วก็เป็นพลังงานใหม่อ่ะมากที่สุด คือโลกก็มีมิติสูงกว่ามิติที่สามแล้ว โลกก็สั่นสะเทือนแล้ว ในมิติที่ห้าสูงขึ้นน่ะ เราก็เคยให้ข้อมูลเนี้ยมาก่อนแล้ว อย่างไรก็ตามก็มีการนำเสนอนะความไม่สะดวกบางอย่างกับคำสั่งที่ไม่สอดคล้องกับแผนของพ่อแม่โดนาย แล้วก็ใช้กำลังพยายามที่จะเข้าไปในเขตควบคุม แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายคำสั่ง ในขณะที่คุณรู้ว่าดวงจันทร์เนี่ยยังทำหน้าที่เป็นศูนย์พักผ่อน เป็นทางแยกของนักเดินทางตัวเด่นน่ะที่พวกเขามีโอกาสที่จะเติมน้ำมันเรือของพวกเขา แล้วก็หยุดการเดินทางของพวกเขาอ่ะไปรอบๆมุมของกาแล็กซี่นี้ พระจันทร์ก็ยังทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมโลก จากนั้นก็มีกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เข้ามา โดยมีวัตถุประสงค์ในการโจมตีศูนย์ควบคุม ดวงจันทร์ก็มีเทคโนโลยีที่สูงมาก แล้วทันทีที่ระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมดถูกเปิดใช้งาน และก็จัดการเพื่อควบคุม แล้วก็สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็ถูกจับ แล้วก็นำไปสู่ความยุติธรรมของพระเจ้าเพื่อรับผลการกระทำของพวกเขา ก็บอกเลยแบบ เพราะว่าเราต้องระวังให้มากๆ อย่างที่ฉันบอกอ่ะ พวกเขาในโอกาสอื่นๆ คือพวกเขาก็ยังคงพยายามที่จะดึงเปลือกหอยตัวสุดท้ายอ่ะ ตามที่เขาพูด ก็คือเพื่อสร้างความวุ่นวาย เพื่อป้องกันกระบวนการขึ้นสูง มิติที่สูงขึ้น ก็คือพวกเขารู้หรือไม่ว่า ถ้าพวกเขาเข้าถึงระบบควบคุมเหล่านั้นน่ะ พวกเขาก็จะปรับเปลี่ยนโปรแกรมที่ดวงจันทร์น่ะ เป็นเหมือนเป็นชาวล็อกน่ะ ก็คือการออกกำลังกายบนโลก โปรแกรมที่จะทำให้โลกคงที่ในวงโคจรของมันก็คือในกระบวนการควบคุมของมัน อย่างที่คุณรู้ดีอ่ะ พระจันทร์เขาก็ควบคุมระบบดาวเคราะห์กระแสน้ำแล้วก็ระบบดาวเทียม ดวงจันทร์ก็เป็นระบบควบคุมอ่ะที่พวกเขาต้องการใช้เพื่อป้องกันการทำงานตามปกติของชีวิตบนโลก แล้วก็พยายามที่จะสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากให้กับโลกนี้ เพราะการลดโปรแกรมที่อาจถูกนำเสนอพลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จในการจู่โจมก็คือที่รักของฉันน่ะ มันก็เป็นข้อมูลทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ทุกอย่างอยู่ในขณะนี้ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมของพลังแห่งแสง ทุกอย่างได้รับการเคลียร์อย่างสมบูรณ์ และทุกอย่างอ่ะก็เป็นปกติอย่างสมบูรณ์แบบ ก็มาดูที่สหพันธ์กาแล็กติกอ่ะ ก็เป็นเรื่องของสันติภาพบนโลก แล้วก็เกี่ยวกับ global reset แล้วเป็นการติดต่อกับต่างดาวของกาแล็กติก มันเป็นการปกปิดน่ะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย ก็คือมันกำลังจะจบลง คือกองเรือของสหพันธ์กาแล็กติกของเราอ่ะก็คือเป็นที่อยู่ของมนุษย์นับพันล้านคน แล้วก็มนุษย์ต่างดาวนับร้อย เช่น Pleiadian อาร์คทูเรียน แอนโดรเมแดน ไลแรนนอส กูด ดราคอเนียน แล้วก็อื่นๆนะอีกมากมาย สหพันธ์แสงแห่งกาแล็กติกเขาก็ก่อตั้งขึ้นนะกว่า สี่จุดห้า ล้านปีที่ผ่านมาเพื่อป้องกัน ไม่ให้กองกำลังมืดนะครอบงำแล้วก็ใช้ประโยชน์จากกาแล็กซีนี้ วันนี้ก็มีเพียง สองแสน ชาติของดาวฤกษ์แล้วก็สมาพันธ์ในฐานะสมาชิก แล้วก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นมนุษย์ ส่วนที่เหลือก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย สมาชิกส่วนใหญ่ของสหพันธ์กาแล็กติกเขาก็มีสติแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่เมตตาอย่างเต็มที่นานมาแล้ว คำสั่งมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ของลำดับขั้นทางจิตวิญญาณของกาแล็กซี่เนี่ยเขาก็ปลอมแปลงสภาทางจิตวิญญาณแห่งแสง องค์กรศักดิ์สิทธิ์เนี้ยก็คือมาถึง Being of Light แล้วก็ผู้สร้างอาณานิคมศักดิ์สิทธิ์น่ะในกลุ่มดาวที่คุณรู้จักในฐานะของกลุ่มดาวของไลล่า แคนเซอร์ แล้วก็ราศีเมถุน สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ก็คือในที่สุดเขาก็จะก่อตั้งสมาคมแห่งแสงสว่าง ซึ่งทายาทในปัจจุบันก็คือสหพันธ์แห่งแสงกาแล็กติก สหพันธ์กาแล็กติกเขาก็ได้รับการดูแลโดย Great Blue Lord of Creation ซึ่งแสงที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาก็ปล่อยผ่านกาแล็กซี่นี้จาก Stargate ที่สำคัญที่ตั้งอยู่ในระบบของดาวซีเรียส Star Nation ของซีเรียก็คือเป็นสมาชิกที่ภาคภูมิภาคภูมิใจของสหพันธรัฐกาแล็กติก สหพันธ์แห่งแสงแห่งกาแล็กติกก็ถูกสร้างขึ้นจากมนุษยชาติจำนวนมากจากหลายโลกก็มุ่งมั่นที่จะทำให้โลกเนี่ยดีขึ้นไป พวกเขาก็ส่งไกด์ทางจิตวิญญาณแล้วก็ผู้ที่พูดผ่านคนบางคนในโลกนี้ผู้ที่มีภารกิจพิเศษบนโลกนี้ คนเหล่านี้ในภารกิจก็เป็นแบบมนุษย์ธรรมดาที่เกิดมาเหมือนคนอื่นๆแต่เชื้อสายทางจิตวิญญาณของพวกเขาอ่ะไม่ได้มาจากโลกนี้คนเหล่านี้เขาเป็นคนงานของแสง Lightworker แล้วก็ Starseed เมล็ดพันธุ์ดาวฤกษ์ซึ่งจิตวิญญาณของพวกเขาก็มีต้นกำเนิดในโลกต่างๆอ่ะภายในสหสหพันธรัฐเช่นไรราซีเรียส Pleiadian ลูกไก่กาแล็กซี่แอนโดรเมดาและอื่นๆนะอีกมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมีทารกที่เกิดวันนี้ซึ่งร่างกายปัจจุบันก็มีวิวัฒนาการสูงกว่ามนุษย์ที่อายุมากกว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นที่รู้จักในชื่อของ Indigo หรือ Crystal Babies และในที่สุดจิตวิญญาณบางดวงก็เดินเข้าไป ที่ซึ่งจิตวิญญาณดั้งเดิมเกิดจากการก้าวหน้าของร่างกายแล้วก็ก้าวข้ามและสิ่งมีชีวิตของแสงสว่างก็เข้าสู่ร่างกายที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราก็มักจะได้รับการเฝ้ามองแล้วก็ปกป้องโดยพันธมิตรโลกและก็คู่ที่ไม่ใช่โลกของเรา โลกก็เป็นหนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วก็มองหาดาวเคราะห์ในจักรวาลของเราและคนอื่นๆนะดังนั้นก็อย่าคิดว่าจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเรา สหพันธ์แสงแห่งกาแล็กติกอ่ะก็อยู่กับเราเสมอแล้วก็ไม่เคยจากไปเหลือแต่ความเป็นไปได้ในเชิงบวกจากนี้เป็นต้นไป แสงสว่างก็เอาชนะความมืดก็คือ Planet Earth ในขณะนี้กำลังใกล้ที่จะได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ และก็ชายหญิงและเด็กทุกคนก็จะมีอิสระที่จะใช้ชีวิตตามประมวลกฎหมายกาแล็กติก ซึ่งก็หมายถึงการใช้ชีวิตเชิงบวก ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วก็มีสติแห่งความสามัคคี สันติภาพบนโลกอ่ะ แล้วก็เป็น global reset ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ และทุกอย่างก็กำลังเปิดเผยไปตามแผน ก็ให้ทุกคนนะเชื่อมั่นในกระบวนการ และก็รู้ว่าคุณทุกคนนะเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง คุณพร้อมสำหรับการปีนหรือยัง ข้อมูลที่คุณได้รับในวันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณ ก็ ให้คุณนะมีเจตจำนงอิสระ แล้วก็ให้มีความคิดเหนือสิ่งอื่นใด ฟังสิ่งที่หัวใจของคุณบอก เพราะสิ่งเหล่านั้นน่ะว่าเป็นความจริงหรือเปล่า ก็มาดู ข่าวของ Lion White Potus อ่ะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับว่าเป็นแสงสุริยะจะเกิดขึ้นในปีนี้ แต่ไม่ทราบวันที่แน่นอนเรามุ่งมั่นและสงบ ก็คือเป็นแสงธรรมชาติจากพระอาทิตย์ กิจกรรมใหญ่มันก็จะมา เร็วๆนี้แสงแดดจะ กระตุ้นการตื่นตัวของมวลชนบนโลกด้วย ผู้คนทั่วโลกก็จะยอมรับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน และเราก็อยู่ที่เนี่ยบนดาวเคราะห์ เพื่อสัมผัสกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันน่ะมีความยินดีที่จะประกาศว่าเนื่องจากได้รับการยืนยันจากสหพันธ์กาแล็กติกที่เป็นที่รักของเรา กิจกรรมที่ยอดเยี่ยมก็กำลังจะเกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษยชาติ มันเป็นเวลาหลายปีที่ฉันได้รับข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติกของเราในหัวข้อที่เกี่ยวกับ ที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตส่วนบุคคล และก็การขยายตัวของสติ ก็เมื่อเร็วๆนี้ข้อความเหล่านี้ก็เริ่มเข้ามาบ่อยขึ้นและก็เร่งด่วนบางสิ่งที่สำคัญมากอะที่คุณต้องรู้ในเร็วๆนี้ก็คือว่ามันก็จะมีแสงสุริยะอะก็คือเป็นแสงสว่างที่มาจากดวงอาทิตย์กลางของเราก็คือออลซีคอนก็คือบริดก็จะปลุกผู้คนให้ตื่นเป็นสีที่แท้จริงของพวกเขา มันจะกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวอย่างเป็นธรรมชาติบนโลกเลยและผู้คนอะทั่วโลกจะตระหนักว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันและเราก็อยู่ที่เนี่ยบนโลกนี้เพื่อสัมผัสกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จิตวิญญาณเป็นนิรันดร์และเราทุกคนก็คือสติเดียวกัน หลังจากกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่เนี้ยเชื้อชาติมนุษย์ก็จะเริ่มเหนือกว่าขีดจำกัดในปัจจุบัน แล้วก็เริ่มช่วงใหม่ของวิวัฒนาการ ก็คือเหมือนม่านบังตาจะถูกยกขึ้นและความลับทั้งหมดอะที่ถูกปิดบังอะจากมนุษยชาติจะถูกเปิดเผย เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักพวกเขาเพราะเราอะ จะรู้จักโดยรู้จริงจัง เราไม่จำเป็นต้องรู้จักพวกเขา เพราะเราจะรู้ทุกอย่างที่เราเคยอยากรู้ วิธีที่เราเข้าใจ พระอาทิตย์นะก็คือไม่ได้เป็นเพียงแสงกายภาพที่ส่องออกมาโดยดวงอาทิตย์ของเรา มันเป็นแสงที่จะนำความถี่ที่สูงมาก ความสามารถในการเจาะร่างกายมนุษย์ แล้วก็นำ ดี เอ็น เอ กลับสู่สภาวะเดิม สิ่งนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อแม่โลกและก็ทุกชีวิตบนพื้นผิวของมัน เหตุการณ์คอสมิกเนี่ยก็จะกระตุ้นกระบวนการทำความสะอาดช่องปากแล้วก็รักษาชั้นโอโซน จะเริ่มรักษาและผู้คนก็จะสามารถหายใจเอาอากาศที่บริบริสุทธิ์สะอาดขึ้นอีกครั้ง กิจกรรมก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ดำเนินการมานานแล้ว เมื่อ Mother Earth ก็คือเข้าใกล้ Galactic Nucleus มันก็ถูกกระแทกด้วยคลื่นพลังงานความถี่สูงจากดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำลายโครงสร้างเก่าเพื่อหลีกทางให้กับสิ่งใหม่ หากพลังงานออลซิออนเนี่ยก็คือมีความแข็งแกร่งพอที่จะเจาะเข้าไปในม่านที่แยกเราออกจากแหล่งที่มาของเราจากซอสเนี่ยเป็นเวลานานเราก็จะบรรลุแสงอาทิตย์ กิจกรรมดีๆเนี่ยก็ได้มาถึงในที่สุดขณะนี้ก็คือเหมือนผ้าคลุมหน้าก็จะถูกยกขึ้นและเราก็สามารถดูว่าทุกสิ่งในจักรวาลน่ะเชื่อมโยงกันอย่างไร เราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าทุกความคิดที่เรามีผลต่อความเป็นจริงของเรา แล้วก็ทุกคนรอบตัวเราเป็นอย่างไร เหตุการณ์เนี้ย มันจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับตอนจบของคืนมืดเมื่อแสงสว่างกลับมาแล้วเราก็ตระหนักว่าทุกอย่างโอเค เรากำลังฝันแล้วก็ไม่มีอะไรที่บรูโน่เกิดขึ้นจริงๆเราจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ค้นพบตัวเองในที่ที่ดีกว่าเพราะโอกาสมากขึ้น ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณจะเรียกมันว่ายูโทเปียได้ไหม แต่ที่แน่ๆมันดีกว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ แล้วแสงแดดเนี่ยก็ไม่ใช่จุดจบของโลกอย่างที่บางคนคิด แต่เป็นโอกาสสำหรับเราที่จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็เปิดประตูระหว่างมิติในความคิดของเรา สิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถสำรวจความเป็นจริงและก็มิติอื่นๆ โดยไม่ต้องออกจากร่างกายของเรา กลไกที่แน่นอนกับโซเนตนิฟริตเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเกินกว่าความเข้าใจของฉัน ฉันได้รับการบอกว่าแฟลชสุริยะเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ ฉันก็ได้รับการบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติในจักรวาลของเรา แล้วก็เป็นส่วนสำคัญของวิวัฒนาการของเราอ่ะเป็นสายพันธุ์ และเมื่อเราอ่ะเกิดการระเบิดแสงอาทิตย์เนี้ยเราจะรู้สึกถึงปริมาณความร้อนและแสงที่รุนแรงแต่ไม่ทำอันตรายใดต่อมนุษย์ มันจะเป็นเหมือนการเผาไหม้ครั้งใหญ่สำหรับทุกคนบนโลก แต่หลังจากการช็อกครั้งแรกผู้คนก็จะหนักตระหนักว่าไม่มีอะไรทำร้ายพวกเขา มันจะเป็นเหมือนรอบสุดท้าย ก็มาดูผู้ที่ทำงานแห่งแสงสว่างก็คือ Light Worker เนี่ย ก็มันเป็นเกี่ยวกับงานใหญ่ที่กำลังมาถึง มันก็เป็นการอัปเดตสำคัญนะสำหรับทุกคนนะอีกครั้ง ก็คือพี่น้องกาแล็กติกก็คือ Light ของคุณกำลังวางแผนที่จะลงจอดครั้งใหญ่บนพื้นผิวของไกยา คลื่นแรกของการลงจอดก็จะถูกนำมาโดยเชื้อชาติของสิ่งมีชีวิตขั้นสูงทางจิตวิญญาณที่เรียกว่า Pleiadian Pleiadian เนี่ยก็มีต้นกำเนิดจาก Pleiadian Star System แล้วก็ในแง่ของรูปลักษณ์ทางกายภาพ Pleiadian ก็มีลักษณะ คล้ายกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ อารยธรรมทั้งหมดของพวกเขาก็อยู่ในปัจจุบันในมิติที่หก พวกเขาก็ขึ้นจากมิติที่ต่ำกว่าไปยังมิติที่สูงขึ้นของสติไฟดีแล้วก็สูงขึ้นล้านปีจากโลกของพวกเขา Pleiadian ก็เป็นส่วนหนึ่งของแบบเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตโบราณจำนวนมากในจักรวาลเนี้ย พวกเขาก็พร้อมกับชาวอาร์คทูรัส เวนูเซียน แอนทาริออส แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย รูปแบบกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีมิติสูง ซึ่งมีความตั้งใจที่จะบริสุทธิ์ที่สุดในการรับใช้พระเจ้า แหล่งที่มาผู้สร้างหลักอยู่ที่ไหน แล้วก็เมื่อจำเป็นเนี่ย พวกเขาก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะให้บริการความรักจากพระเจ้าในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขาให้บริการทุกอย่างที่เป็นเพื่อเพื่อเป็นสิ่งที่ดีที่สูงกว่าของทั้งหมดในจิตใจ สี่เผ่าพันธุ์ต่างดาวก่อนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นผู้พิทักษ์หลักของกาแล็กซี่เนี่ยมาเป็นเวลาหลายล้านปี พวกเขาก็ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าหน้าที่ของเขาก็คือการเฝ้าระวัง เพื่อชี้แนะแล้วก็ปกป้องมนุษยชาติตั้งแต่เริ่มต้นของเวลาบนโลก ก็เคารพเจตจำนงที่สูงขึ้นของส่วนรวมของมนุษย์เสมอ แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอย่างแน่นอน The Pleiadian น่ะก็คือเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับรับเหตุการณ์ใดๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มนุษยชาติสามารถผลิตได้เอง โดยความกลัวเนี่ยหรือปฏิกิริยาที่สามอื่นๆก็สามารถทำร้ายพวกเขาได้ พวกเขาก็จะไม่มีอะไรบนเขาเอง ซึ่งสามารถถือว่าเป็นอาวุธและจะไม่ทำอะไรใดๆ ที่อาจถูกว่าเข้าใจผิดได้ว่าเป็นหรือว่ามีเจตนาเป็นศัตรูหรือทำให้มนุษยชาติ Pleiadian เขาก็สื่อสารกันและกันนะผ่านทาง mental telepathy แล้วก็พวกเขาก็มีความสามารถในการสื่อสารกับคุณนะในทุกภาษาบนโลก หากคุณนะเป็นคนหนึ่งที่กล้าหาญที่เข้าหาหนึ่งในพวกเขาในมิตรภาพ คุณก็จะพบว่าการสื่อสารกับพวกเขานั้นง่ายและก็ง่ายมาก การแข่งขันของสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงเนี่ยก็แสดงถึงความแข็งแกร่ง การสั่นสะเทือนสูงของความรักและก็แสงสว่างที่จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยในทันที มีความสบาย หวงแหนและก็สมบูรณ์ และก็รักพวก Pleiadian น่ะ เขาก็เป็นพวกเขาอ่ะยังคงเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ปกป้องมนุษยชาติ ในกาแล็กซี่นี้พวกเขามีบทบาทสำคัญมาก ก็คือไม่ใช่อ่ะจิตวิญญาณการตื่นรู้และวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์มนุษย์อ่ะพวกเขามาที่เนี่ยเพื่อช่วยสลายทุกแง่มุมของวิถีชีวิตมิติที่สามในปัจจุบันของมนุษยชาติ ก็บนพื้นฐานของ duality แล้วก็ความกลัว ความขาดแคลน และก็ความแตกแยก และเพื่อช่วยวางรากฐานของสังคมมิติที่ห้าที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทั้งหมดน่ะสันติภาพก็คือความสามัคคี แล้วก็ความรักความอุดมสมบูรณ์ ก็คือด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็เป็นข้อความจาก Pleiadian ก็ ข้อความทั้งหมดนี้ก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้ รับทราบแล้วก็มีความสุขนะคะ ที่ว่าโลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะ ทำอะไรเป็นลักษณะที่เป็นบวกพลังงานบวกส่งความรักด้วยบวกบวกอ่ะพยายามอย่า เหมือนว่ามาคอย เขาเรียกว่าพลังงานลบไปอย่านำเข้ามาให้เราช่วยกันน่ะส่งคลื่นความถี่สูงมาตลอดเวลาเนี่ยโลกเราก็จะได้พัฒนาเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆไป ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาตื่นรู้ด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ